จ้า มาจ้า มากินขนมปังปิ้ง สังขยาน้ำเขียวของแม่ไหย่น้อยนะจ๊ะเนาะ หน้าตาน่ากินไหมนี่ค่ะ เดี๋ยวกินคู่กับน้ำชานะคะ วันนี้ เบาๆช่วงเช้านะจ๊ะเนาะ โฟกัสไปที่สังขยาน้ำเขียวค่ะ ความเขียวเข้มขึ้นอยู่ที่พี่น้องต้องการนะคะ เนี่ยจ้ะขนมปังปิ้งก็ กรอบเกรียมน่ากิน เดี๋ยวเรากินกันจ้ะ อย่ารอใช้อยู่ใหญ่กินฮ้อนๆอุ่นๆนี่แหละแซ่บ กินกับน้ำชา เอาจานพ่อใหญ่มาใส่น้ำชา น้ำชาผลไม้รวม แซ่บๆ เสร็จละ กินเลยจ้า น้ำชาไว้ฝั่งนี้ นี่เลย ใส่ส้มหั่นไปเลย แม่น้อยเฮ็ดบ่ค่อยหวานนะคะ แต่มันจะอร่อยมาก อืม อืม หอม หวาน มัน อืม มันเลิศมากพี่น้อง เฮ้ยเราเดี๋ยวตั้งเต็มหม้อจะเครื่องหม้อเครื่องหม้อกว่า กินแล้วสิห่อไปให้หมู่อยู่ ในเมือง เอาไปแจกเขา หอมมาก อืม สูตรที่ให้เป็นสูตรที่ หวานปานกลาง กำลังโอเค เอ้า ใส่กระป๋องมาเบิ่งว่ากระป๋องแตก กินไปน้ำห่อไปน้ำจ้ะ เดี๋ยวแม่น้อยจะไปกรมแรงงานนะคะมื้อนี้ ไปไปกรมแรงงานไปธุระแล้วก็ จะเอา ใบทะเบียนบ้านพร้อมนะคะ จะไปเอาใบทะเบียนบ้านมาแนบเอกสารขอวีซ่าให้ลูกด้วย เดี๋ยวเลยจะแวะ ไปเล่นกับน้องๆ เอาเขาไปเขากินน้ำ แม่น้อยเป็นคนมักเฮ็ดค่ะขนมหวานแต่แม่น้อยเป็นคนบ่มักกินนี่ค่ะซ้ำนี่กับจิ้มขนมปัง กันได้สบายสบายเนาะกินไปน้ำเฮ็ดไปน้ำจ้ะ บ้านๆ อืม หอมหวานมาก อร่อยสะใจ สไตล์แม่ใหญ่น้อย เสียดายค่ะติดหมอก็ได้ ผู้อยากกินกับ เด็กตัวยนมปังเนาะ กินย้อนคือเขาว่านะ นี่เลย อร่อยพ่อใหญ่ก็บ่มักกินขนมหวานนั่นนะเฮ็ดแล้วก็ มีแต่ผู้บ่ค่อยกิน ก็ได้ เสร็จมันสะอาดสะอ้าน จะให้เขามันก็ต้องให้ดีๆ มันหล่นหลายก็ปิดฝาบ่ได้ฝามันเป็นตัวล็อกข้างในนะคะ ได้สี่กล่องสี่คนได้กินย้อนอยู่ ซ้ำนี่อย่าว่าเห็นว่ามันหน่อยเด้อจ้ะเด้ออยู่นี่ซ้ำนี่บ่หน่อยเด้ ซ้ำนี่บ่หน่อยเด้อ นี่ขนาดอยู่ในถ้วยนี่ก็ บ่ถึงเครื่องกระปุกเด้อจ้ะอยู่ในจานที่แม่น้อยกินนี่มันเข้มข้นอยู่แล้วเนาะก็ได้ไปให้เพื่อนแล้ว สบายสบาย กินน้ำเสร็จน้ำค่ะ กินต่อนะคะ อร่อยมากว่าสิเป็นผู้ดี <laughs> ว่าสิเป็นผู้ดีแน่ ใส่ซ่อนจ่อมเพิ่นมาเอากระดาษทิชชู่กันเด้อ ใส่จ้อนจ่อมกินว่ารอด <laughs> กินว่ารอด อืมหอมหวาน สักคำไหม อืม แซ่บ นานๆนะพอได้ขนมหวาน ถ้าบ่อยๆก็ไม่ไหว อืม ถ้าอยู่ต่างประเทศ ใบเตยกับแพงเนาะ ถ้ามีน้ำหวานอยู่บ้านอยู่แล้วใส่น้ำหวานแทน ผู้ใดมีกาแฟใส่กาแฟผู้ใดมีโกโก้ใส่โกโก้ใส่โกโก้ ผู้ใดมีชาใส่ชา แซ่บเหมือนเดิม อืม อ้าว อืม เน้นๆเต็มคำ อืม ป่วยคนใหญ่พันเจ้าอยู่บอกให้กินยาบ่กิน ฝรั่งบอกยาก ลองมองต้นกล้วยไหม จะออกดอกข้างมันดอกนึง อ้ายมีแห้งพี่น้องไปค่ะไปกลุ่มแรงงานไปเวียกกันเฮาสองคนหนึ่งความรักหนึ่งปรารถนาจ้าด้วยรักจากใจนะคะรักนะจุ๊บจุ๊บ